Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน มีบริการเติมเกม Ace Racer ราคาถูก ใช้เพียงแค่ ไอ ดี และชื่อตัวละครในเกมในการเติม รวดเร็ว ปลอดภัย มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถผ่อนชำระได้สูงสุดนานถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับ Ace Racer ก็มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะว่ากิจกรรมใหม่ๆที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นผมก็จะรีวิวรถคันใหม่ Infinity Prototype ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงมันดีไหมมันควรซื้อดีหรือเปล่านะครับผมนอกจากนี้ก็จะพาไปดูสนามใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้ด้วยนะทุกคนก็จะมีอยู่สองสนามด้วยกันนะและสุดท้ายก็คือเดี๋ยวจะพาไปทำฉายาลับอันใหม่ด้วยนะครับผมใครที่อยากจะได้ฉายาลับอันใหม่นะครับผมก็รอติดตามดูในคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมโอเคครับทีนี้เรามาเริ่มดูที่กิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเนาะอย่างแรกเลยก็คือเขาแจกรถคันใหม่นะครับผม Infinity Prototype นะซึ่งทุกคนสามารถใช้ฟรีได้หนึ่งวันนะครับแต่ว่าของผมเหลือ สี่สิบสาม ชั่วโมงอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมได้เพิ่มมาจากอะไรนะทุกคนแต่ว่าทุกคนเลยนะจะได้มาทดลองใช้ฟรีหนึ่งวันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบถาวรนะครับก็มาสุ่มได้เลยนะในตู้สุ่ม Prototype นะครับมีเวลาให้เราสุ่มตั้ง สี่สิบเอ็ด วันเลยนะทุกคนนานมากๆเลยนะและก่อนที่จะสุ่มก็อย่าลืมแวะมาทำ quest เพื่อรับตั๋วฟรีด้วยนะทุกคนตั๋วอันนี้ถ้าเราเก็บครบเจ็ดใบนะครับเราสามารถเอามาแลก Infinity Prototype ได้ฟรีเลยนะทุกคนซึ่งเขาจะแจกฟรีสามใบนะและในตู้นี้นะครับผมก็มีแฟชั่นประดับรถด้วยนะคือเป็นของที่ค่อนข้างแปลกใหม่เลยนะทุกคนใครที่ชอบอะไรที่มันน่ารักน่ารักนะครับแฟชั่นที่ไม่เหมือนใครเนาะก็เก็บตั๋วตรงนี้ให้ครบสิบใบนะครับแล้วก็เอามาแลกได้เลยนะและสุดท้ายนะครับผมก็คือเราสามารถเอาตั๋วมาแลกเป็นชิ้นส่วนเอาไป up level ของรถได้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเอามาแลกเป็นบูปินก็ได้นะฮะแล้วทีนี้ถามว่าไอ้ตัวสีเขียวนี้นอกจาก quest เราได้จากไหนบ้างก็ได้จากการสุ่มนั่นแหละนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งเราก็จะมีโอกาสได้ตั้งแต่ของขวัญนะครับได้เงินได้ gift card นะฮะได้กล่องสุ่ม ecu นะครับได้ชิ้นส่วนอัพรถเนาะแล้วก็จะได้ chest key นะครับซึ่ง chest key เนี่ยเอาไว้เปิดกล่องสุ่มแฟชั่นใหม่นะครับที่เราจะสุ่มได้นะหลังจากที่เราเล่นจบด่านใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะพูดถึงอีกทีนึงเนาะแต่ก็มีโอกาสได้ตุ๊กตาด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากแลกนะครับผมมันก็มีโอกาสออกในตู้นี้ด้วยเนาะและอันสุดท้ายก็คือตัวสีเขียวนั่นเองนะทุกคนอ่าถ้าเราอยากจะเก็บสะสมเยอะๆก็ได้จากการกดสุ่มตู้นี้แหละสุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมทีนี้มาดูรีวิวกันบ้างนะครับว่ารถคันนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเนาะอย่างแรกเลยนะครับสำหรับ Passive Skill หรือว่า skill ติดตัวของ Prototype นะครับก็คือหลังจากที่เรากด Mini Boost ไปแล้วนะครับเราจะได้รับเกจ ulti มาด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะและถ้า Mini Boost เป็นสีม่วงก็จะได้เพิ่มจากเดิมเป็นสองเท่านะครับทุกคนตอนนี้ผมไม่มีเกจ ulti นะเดี๋ยวผมจะลองกด Mini Boost ให้ดูนะครับหลังจากกดไปทีนึงก็จะได้มานะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนจะสังเกตว่าตอนนี้เกจ ulti ผมเพิ่มขึ้นมาแล้วจิ๊ดเดียวเองนะครับผมประมาณ หนึ่ง นึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมยิ่งกด mini boost อันนี้ผมกดแค่ mini boost นะผมยังไม่ได้กด nitro เลยนะครับผมเกจ ulti ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูความสามารถของ ultimate กันนะทุกคนอันนี้ผมจะกด ulti ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าความสามารถมันเป็นยังไงบ้างโอเคตอนนี้ผมกด ulti แล้วนะครับหลังจากที่กดใช้ ulti นะรถคันนี้จะเข้าสู่สถานะล่องหนนะครับซึ่งในระหว่างที่เราล่องหนอยู่เนี่ยเราจะไม่ถูกชนจากรถคันอื่นๆทุกกรณีนะครับและอีกหนึ่งความสามารถก็คือคันนี้สามารถต้าน debuff ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม debuff คืออะไร debuff ก็คือพวกสถานะผิดปกติทุกอย่างนะครับอย่างเช่นไฟเผาของเฮลิออสนะครับแล้วก็พวก skill ใบอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่านับเป็น debuff นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่เคยเอาไปลองใช้จริงๆนะทุกคนว่ามันสามารถต้าน debuff พวกใบ skill หรือว่า skill พุ่งชนของมัดแตงอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่มันเขียนบอกไว้นะครับผมว่ามันสามารถต้าน debuff ได้ทุกอย่างนะทีนี้นอกจากเรื่องการชนแล้วก็ป้องกัน debuff แล้วนะครับตอนที่เรากด ulti เราจะสามารถใช้ ulti ได้แบบ infinity เลยนะครับก็คือ ulti ไม่มีทางหมดเลยนะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าผมกดใช้มาตั้งนานแล้วตอนนี้ ulti มันก็ยังไม่หมดเลยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะมีหลอดสีม่วงเพิ่มขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัววัดนะครับว่า ulti เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะหลอดสีม่วงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา drift หรือว่าเราชนมันจะลดลงนะครับผมและถ้าหลอดสีม่วงตรงนี้หมด ulti มันก็จะหายไปนั่นเองนะซึ่งรถคันนี้ถ้าเกิดว่ายังอัพไม่ถึงเลเวลแปดนะครับผมเราสามารถ drift ได้สองครั้งนะ drift ครั้งแรกหลอดมันจะลดลงมาเกินครึ่งนะครับส่วน drift ครั้งที่สอง ulti ก็จะหายพอดีนะครับฉะนั้นข้อเสียของรถคันนี้นะหลักๆใหญ่ๆเลยก็คือเราไม่สามารถ drift ได้เกินสองครั้งนะครับและเราไม่สามารถชนได้เกินสองครั้งไม่งั้น ulti หายแต่ทีนี้หลังจากที่เราอัพขึ้นถึงเลเวลแปดเลเวลเก้าหรือว่าเลเวลสิบนะครับผมที่เลเวลแปดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเวลาที่เราชนหรือเรา drift นะมันจะลดค่าที่มันลดตรงเนี้ยเออลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่เลเวลสิบมันจะลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเราอาจจะสามารถชนได้สัก สามสี่ ครั้งนะครับหรือว่า drift ได้ สามสี่ ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวผมก็จะลอง drift ให้ดูสักทีนึงแล้วกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมพอผม drift แล้วหลอดหายไปเกินครึ่งเลยนะฮะหมายความว่า drift อีกครั้งหนึ่งก็คือหมดไปเลยเนาะแล้วทีนี้นะครับผมถ้าหลอดสีม่วงยังไม่หมดเนาะเราก็สามารถใช้ ulti ไปได้แบบนี้ตลอดทั้งสนามเลยนะซึ่งข้อดีของรถคันนี้นะครับผมที่มันดีมากๆเลยก็คือในสนามที่เป็นทางตรงเป็นคันที่โกงมากๆในสนามที่เป็นทางตรงแบบตรงยาวๆนะครับผมอุ้ยโอ้โหชนเลยจบเลยนะฮะเนี่ยพอชนสองครั้งก็ ulti หายนะครับผมก็คือจบแล้วอันนี้จบแล้วเราก็ต้องไปนั่งเก็บ ulti ใหม่นะครับแต่ทีนี้ข้อเสียใหญ่ๆของรถคันนี้เลยก็คืออในเรื่องของการ drift แล้วก็การชนนี่แหละการชนไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าถ้าเราขับดีๆมันก็ไม่ชนเนาะแต่ว่าการ drift อ่ะมันจำเป็นต้อง drift นะในหลายๆด่านนะครับทำให้รถคันนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะเอาไปเล่นในด่านที่มีโค้งเยอะๆและด่านที่ดาวสูงๆนะครับผมมันก็ค่อนข้างใช้ยากเนาะแล้วก็มีโอกาสให้เราใช้ได้น้อยนะเพราะว่าด่านที่จะเหมาะกับรถคันนี้เนี่ยเอาจริงๆมีน้อยมากๆนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะรีบดูหรือว่ารีบตัดสินใจนะครับว่าเราควรจะเติมคันนี้หรือไม่ควรเติมดีนะอันนี้ผมขอพูดตรงๆนะจากที่ผมลองใช้ดูแล้วก็จากที่ลองเคิดๆดูนะทุกคนคือคันนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเราจะเติมเอามาเล่นนะครับแต่ถ้าเติมเอามาเก็บสะสมไว้เนี่ยอ่ะอันนี้ได้นะทุกคนเหตุผลง่ายๆเลยก็คือคันนี้มันเหมาะกับทางตรงนะครับตรงแบบตรงจริงๆเลยนะซึ่งด่านใหม่เนี่ยก็เป็นทางตรงนะครับเพียงแต่ว่าด่านที่มันเป็นทางตรงเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับมันมีน้อยมากๆและที่สำคัญก็คือมันเป็นด่านพวกสองดาวสามดาวอ่ะซึ่งพอเราแรงสูงๆมาการที่จะสุ่มได้ด่านสองดาวสามดาวคือมันยากมากส่วนใหญ่จะเจอแต่ด่านสี่ดาวห้าดาวนะครับผมทำให้เราแทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้รถคันนี้เลยนะฉะนั้นนะถ้าจะเติมเพื่อเอามาเล่นอันนี้ผมว่าไม่คุ้มอย่างยิ่งนะสำหรับคันนี้แต่ถ้าใครชอบสะสมเนี่ยก็สามารถจัดมาได้เลยนะครับโอเคก็จบไปในเรื่องของรถคันใหม่นะทีนี้มาดูกิจกรรมต่อมานะครับก็คือ Super Sale เนาะกิจกรรมนี้ก็คือเขาเอาตั๋ว Excalibur มาลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อครบสามสิบห้าครั้งนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้รับกล่องเลือก อี ซี ยู มาหนึ่งกล่องนะซึ่งกล่องนี้เลือกได้เลยนะเพื่อนๆอยากได้ อี ซี ยู อันไหนก็สามารถเลือกรับได้เลยนะกิจกรรมต่อมานะครับผมก็คือกิจกรรมทายเงาเนาะที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ทายข้อแรกนะก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมจากนั้นคนที่ทายถูกเนาะก็จะได้รับตั๋วสุ่ม Infinity ฟรีคนละห้าใบนะครับผมแล้วก็ gift card อีก หนึ่งพัน เนาะต่อมาก็คือ Treasure Hunt นะครับทุกคนอันนี้ก็มีแฟชั่นใหม่เข้ามาให้เราสุ่มเนาะการที่เราจะสุ่มได้เราก็ต้องใช้ Treasure Key สองชิ้นนะครับซึ่ง Treasure Key หาจากไหนจะหาได้จากการสุ่ม Excalibur นะครับในการสุ่มแต่ละครั้งมันจะสุ่มเอา Treasure Key เนี่ยออกมาให้เราด้วยนะซึ่งพอเราสุ่มแฟชั่นใหม่ไปแล้วเราจะมีโอกาสได้อันนี้ด้วยนะทุกคนมันเป็นอ่า Fragment สีม่วงนะครับซึ่งอันนี้มันจะเอาไปแลกแฟชั่นใหม่ที่มาในร้านค้าได้ด้วยนะครับซึ่งมันเท่มากๆเดี๋ยวผมค่อยจะพาไปดูเนาะโอเคทีนี้เข้ามาดูในร้านค้ากันบ้างนะครับสิ่งที่เข้ามาใหม่อย่างแรกก็คือล้อรถนะทุกคนอ่าก็เอามาขายในราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ โทเค็นนะส่วนอันที่สองก็คือ Fragment Shop นะครับผมแล้วก็เลือกอันล่างสุดนะนี่นะครับก็จะมีแฟชั่นใหม่เข้ามาให้เราแลกด้วยนะใครอยากได้น้อง Android ไปบินตามตัวแบบนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเพื่อนๆต้องมี Fragment สีม่วงอันนี้ก่อนซึ่งได้จากการสุ่ม Treasure Hunt นั่นเองนะทุกคนแต่ว่าต้องใช้เยอะมากๆเลยนะต่อมานะครับผมก็จะมีกิจกรรม Puzzle มาให้เราเล่นด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะเราก็แค่มาทำ quest ให้มันครบตามที่เขาบอกนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นแท่งพลังงานมานะครับและแท่งพลังงานนี้สามารถเลือกใช้ได้สองแบบนะอย่างแรกก็คือให้เพื่อนๆเอามาเปิดจิ๊กซอว์นะครับในการเปิดจิ๊กซอว์แต่ละอันเราก็จะสุ่มได้รับของรางวัลมาด้วยเนาะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราเปิดตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอาแท่งพลังงานตรงนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนได้เนาะกิจกรรมต่อมานะครับก็คือ Follow Music นะครับอันนี้จะเป็นการเติมเงินนะฮะก็เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทนะทุกคนหลังจากที่เพื่อนๆเติมไปแล้วนะครับก็จะได้แฟชั่น coin มาด้วยเอาไว้สุ่มชุดแฟชั่นเนาะอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะทุกคนว่าเราเติมสามสิบห้าบาทครั้งเดียวแล้ววันต่อๆไปเนี่ยเราเข้ามา login เราจะสามารถรับของรางวัลพวกนี้ได้ฟรีเลยหรือเปล่าจนกว่าจะได้ชุดแฟชั่นนะหรือจริงๆแล้วเราจะต้องเติมทุกๆวันนะครับผมก็คือเติมวันละสามสิบห้าบาทไปเรื่อยๆให้มันครบเจ็ดวันเราถึงจะได้ชุดแฟชั่นตรงนี้มาอันนี้ผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีเขียนบอกอยู่นะครับว่า limited to one purchase per day นะครับผมหมายความว่า มันจำกัดการซื้ออันนี้เนี่ยวันละหนึ่งครั้งนะซึ่งมันบอกว่าจำกัดการซื้อวันละครั้งใช่ไหมผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะที่กิจกรรมนี้เราจะต้องเข้ามาเติมทุกๆวันนะครับผมก็คือเติมไปให้มันครบเจ็ดวันนะเราก็จะได้แฟชั่นเซตเนี้ยเออจนครบนะครับผมอันนี้คือผมคาดเดาเฉยๆนะยังไม่มั่นใจนะครับยังไงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงเนาะแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามากดแชร์กิจกรรมนี้ด้วยนะทุกคนแชร์เสร็จแล้วเราก็จะได้ gift card มาฟรีด้วยหนึ่งร้อยนะอยู่มุมซ้ายบนตรงนี้ตัวเล็กๆนะครับเผื่อใครไม่ทันสังเกตนะแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับผมก็คือ Map Review นะครับผมซึ่งอันนี้จะมีอยู่สองหัวข้อด้วยกันนะก็คือ Map Review แล้วก็ Map Discovery นะครับเดี๋ยวมาดูอันแรกก่อนอันนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจเนาะเพื่อรับแต้มนะครับผมรับ point ซึ่งพอเราเก็บ point ได้ครบนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตามด้านล่างนี้เลยนะแล้วก็จะมีแนะนำ map ใหม่ให้เราด้วยนะครับใครที่อยากจะดูลายวิ่งนะว่าแผนที่ใหม่เนี่ยมันวิ่งยังไงนะครับก็สามารถมาดูที่มุมซ้ายล่างตรงนี้ได้เลยนะเขาก็จะมีวิดีโอ test ให้ดูนะครับผมว่าการวิ่งของด่านเนี้ยมันต้องวิ่งประมาณไหนนะครับสามารถไปทางลัดไหนได้บ้างนะครับผมอะไรประมาณนี้นะอันต่อมา Map Discovery นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันทำเวลากันนะเป็น challenge นะครับใครที่ทำเวลาได้ดีที่สุดหนึ่งร้อยคนนะครับผมหลังจากกิจกรรมจบไปแล้วนะครับก็จะได้ฉายา Pathfinder มาใช้นะทุกคนฉายานี้ก็จะมีแค่สามสิบวันนะเหมือนจะไม่ถาวรนะครับเห็นไหมมันเขียนคำว่า สามสิบ ดี นะครับใครอยากได้ก็ลองมาลง challenge กันดูนะครับซึ่งอันนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะก็ให้เพื่อนสาย sup แล้วก็สายโจมตีมาช่วยเนาะแล้วทีนี้นะครับสำหรับใครที่ทำเวลาได้ดีนะครับเข้าเส้นชัยก่อนเวลาที่เขากำหนดให้นะก็คืออ่าเริ่มตั้งแต่สามนาทีสามสิบวินาทีนะครับผมไล่ลงมาจนถึงสองนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีนะถ้าใครสามารถเข้าได้ก่อนเวลานี้เพื่อนๆก็สามารถมารับ gift card ฟรีได้เลยนะทุกคนเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้ chest key มานั่นเองนะครับซึ่ง chest key เนี่ยผมก็ได้พูดไปในช่วงต้นแล้วเนาะการที่เราไปเล่นด่านใหม่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยไอ้ด่านใหม่ที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยหรือว่า challenge นี้ก็ตามนะในทุกๆรอบนะครับที่เราเล่นจบมันจะมีโอกาส drop กล่องสุ่มแฟชั่นด้วยนะครับผมก็จะเป็นกล่องนี้นะครับเนี่ยอันนี้ผมก็ได้มาหนึ่งกล่องนะเราก็สามารถใช้ตั๋วที่เราได้รับจากของรางวัลเมื่อกี้แหละนะครับผมเอามาเปิดกล่องตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งกล่องสุ่มแฟชั่นอันนี้มันคือการสุ่มที่เป็นการการันตีนะครับคือเราสุ่มไปหนึ่งครั้งของรางวัลอันไหนที่เราได้ไปแล้วเราก็จะไม่ได้อีกนะจนท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวยังไงเราก็จะได้แฟชั่นในกล่องนี้แน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็วันนี้โหมด Time Attack มีด่านใหม่เข้ามาด้วยนะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ทำนะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยและอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือ Bounty Race นะครับจะเป็นการแข่งขันแบบหกสิบสี่คนนะครับผมแล้วก็คัดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเหลือผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะครับก็รอก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับอ่ามันจะเปิดตอน สิบแปด พี เอ็ม ถึง สิบสอง เอ เอ็ม นะก็คือถึงเที่ยงคืนนะครับทุกคนอ่าและในการที่เราจะเข้าไปเล่นเราจะต้องมีตั๋วตรงนี้ก่อนนะครับผมซึ่งตั๋วตรงนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าหาได้จากไหนนะเดี๋ยวต้องรอให้มันเปิดมันน่าจะมีแจกฟรีหรือว่าแบบจะใช้โทเค็นหรือว่าใช้ gift card ในการซื้อตั๋วตรงนี้ก็ได้นะครับและในหนึ่งวันเราสามารถเล่นได้แค่สิบรอบเท่านั้นนะครับผมโอเคครับก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับผมก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูด่านใหม่ทั้งสองด่านกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งนะว่ามันต้องวิ่งยังไงบ้างนะครับและก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวจะพาไปทำฉายาด้วยเลยนะครับผม มา มาเริ่มดูที่ด่านแรกกันนะครับผมก็คือด่านโลโฟเทนนะ ก็แนะนำว่าให้สร้างห้องแบบเล่นคนเดียวเนาะแบบ training นะครับผมจากนั้นก็เลือกเป็นด่านโลโฟเทนนะครับผมในการทำฉายาลับอันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้รถคันใหม่นะเงื่อนไขในการได้ฉายาลับก็คือเราห้าม drift แล้วก็ห้ามชนเด็ดขาดนะครับผมสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือเราต้องวิ่งอย่างเดียวครับทุกคนทีนี้เวลาที่เราจะเข้าโค้งนะครับแล้วสมมติว่าเราจะติดโค้งหรือว่าจะชนอะไรเงี้ยแนะนำให้กดเบรกนะเราสามารถแตะเบรกได้นะครับมันแค่ห้าม drift แล้วก็ห้ามชนเฉยๆแต่เรายังสามารถกดเบรกได้ตามปกตินะครับเราก็แค่วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็พยายามแตะเบรกนิดนึงถ้ามันจะชนอะไรแบบนี้เออที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยทุกคนคือเป็นฉายาที่ได้มาง่ายมากๆเลยนะ โอเคครับทีนี้มาดูด่านใหม่อีกด่านหนึ่งนะก็จะเป็นด่าน Midnight Neon นะครับด่านนี้จะเป็นระดับห้าดาวแล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นแบบเมืองเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ให้น้องๆมาช่วยซับแล้วก็ช่วยเล่นโจมตีให้ผมนะเพราะว่าผมจะทำเวลาเข้าเส้นชัยก่อนสองนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีนะทุกคนแล้วทีนี้เรามาดูลายวิ่งกันนะครับหลังจากออกตัวมาเนี่ยผมจะไม่ drift ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ใช้อ่า Inertia Drift ไปนะเข้าโค้งแบบปกติไปก่อนนะครับทางลัดเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายโค้งแรกเลยนะครับผมจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงเนาะ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นโค้งตัว ยู นิดนึงนะก็เลี้ยวโค้งนิดหน่อย ตรงนี้มันจะมีข้างบนกับข้างล่างแนะนำให้ลงข้างล่างนะครับลงข้างล่างจะเร็วกว่านะครับผมจากนั้นมันก็จะมีทางลัดนะครับตรงนี้แต่ว่าผมเข้าไม่ทันนะคือตอนเล่นตอนนั้นเนี่ยลืมนิดนึงนะครับผมแต่ว่าซอยเมื่อกี้มีทางลัดนะเราต้องเลี้ยวให้พอดีนะครับผมจะเข้าทางลัดได้พอดีเลยจากนั้นก็ Inertia Drift ขึ้นข้างบนไปนะครับตรงนี้สามารถเลี้ยวไปทางซ้ายได้นะมันจะสามารถขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีแท่น speed ให้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็พุ่งทะลุทางลัดมาเนาะแล้วก็เลี้ยวหักศอกนิดนึงนะทุกคนจากนั้นข้างหน้านี้ก็จะเป็นการ drift ขึ้นโค้งแล้วนะทุกคนก็แนะนำว่าให้เข้าตรงกลางนะแล้วก็ drift ไปเลยทุกคนเนี่ย drift ยาวๆเลยนะครับโค้งยาวๆเลยถ้าใครใช้ Inertia Drift เป็นตรงนี้จะไวมากๆนะครับแล้วทีนี้ก็วิ่งเข้าอุโมงค์ไปเรื่อยๆเนาะมีลูกศรโชว์อยู่นะครับผมน่าจะไม่ยาก ช่วงนี้ก็ drift drift เลี้ยวๆ drift drift เลี้ยวๆนะครับแต่ว่าถ้าเรามี step ดีๆหน่อยเนี่ยไม่จำเป็นต้อง drift นะการที่เรา drift เนี่ยมันทำให้ความเร็วตกนะครับถ้าเราสามารถวิ่งตรงไปได้เลยก็จะดีมากและสะพานตรงนี้นะครับผมมีทางลัดด้วยนี่นะครับเราต้องเข้าทางลัดนะจะสามารถพุ่งลัดมาเข้าเส้นชัยได้ทันทีเลยนะครับทีนี้ก็ไปต่อยาวๆที่รอบที่สองนะครับผมอ่ะอันนี้ผมเลี้ยวไม่ได้นะคือรถมันเร็วเกินไปแบบจะหักโค้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะชนนะผมก็เลยแบบพุ่งตรงมาเลยแต่ว่าควรจะเข้าทางลัดอันแรกเนาะเหมือนรอบแรกที่ผมเข้าให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะให้เข้าที่ด้านล่างนะครับผมจะเร็วมากกว่าและข้างหน้ามีทางลัดนะครับผมที่ผมพลาดไปรอบแรกเนาะแต่ว่ารอบนี้ไม่พลาดนะครับจำได้แล้วก็เลยเข้ามานะ แล้วตรงนี้ก็สามารถตรงไปได้ยาวๆเลยนะทุกคนอย่าเลี้ยวเด็ดขาดนะอะไรที่ไม่ควรเลี้ยวก็อย่าเลี้ยวนะครับมันจะทำให้ความเร็วตกนะและก็ตรงนี้พลาดนะครับผมคือต้องขึ้นด้านบนนะครับขึ้นด้านบนจะดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ mini boost อะไรด้วยนะแต่ว่าผมพลาดนะหามุมไม่ทันนะฮะก็เลยขึ้นไม่ได้ก็เลยเลือกลงมาด้านล่างแทนนะครับในโค้งด้านหน้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ใช้ Inertia Drift เพื่อ drift ขึ้นไปนะแต่ว่ารอบนี้พลาดนิดหน่อยนะครับความเร็วไม่พอนะก็เลยมีชนมีอะไรบ้างนะครับผมก็พยายามประคองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วที่เหลือก็จะง่ายแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางตรงยาวๆนะครับผม อ่าแล้วพอมาถึงสะพานนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเตรียมดูทางลัดไว้เลยนะฮะนี่นะครับมันจะมีช่องอยู่แล้วก็เก็บไนโตรหรือว่าอะไรที่มันใช้เพิ่มความเร็วเอาไว้ด้วยนะไม่งั้นเนี่ยหลังจากที่เราเข้าทางลัดไปแล้วมันจะตกนะครับผมแนะนำว่าควรจะมีไนโตรสักหนึ่งถังเนาะเพื่อกดพุ่งเพื่อให้รถเราสามารถเข้าทางลัดได้นั่นเองนะครับโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้เนาะมีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีซองด่านใหม่ด้วยกันรวมถึงหนึ่งฉายาลับด้วยนะครับในส่วนของการรีวิวรถนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะทำแยกให้ดูอีกทีนึงนะก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ